กราบสบายดีเนาะชาว YouTube Facebook ไอจง IG ที่ตรงติดต่อเคียยังก็แล้วแต่นี่พบกับ BEN ZaNG อีกเช่นเคยเนาะเนาะสิมา Reaction เพลง ชื่อเป็นเพลงว่า เป็นเพลงกำลังมาดังมาแห้งนะช่วงนี้เนาะ ชื่อเพลงว่าชื่อเพลงทุกครั้งที่ถามเนาะ เป็นจังได๋กะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ เริ่มกันเลยเนาะ บรรยากาศแบบ อยู่กำลังได้อยู่ที่ สวนยางพารา เป็นบรรยากาศที่ยามค่ำแลงเนาะ
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
ไปขี่ยางพารา
อาจมีบางครั้งที่น้อยใจในโชคชะตาชีวิตเกิดมาทำไมไม่ดีเหมือนใครเก็บเอาความจนไว้เป็นแรงบันดาลใจ สักวันเราต้องสบายมองดูพ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันแต่ว่าความฝันยังไปไม่ได้ถึงครึ่งเลยเส้นทางชีวิตจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
ผมจนเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคน
เก็บคำที่แม่สอนเลี้ยงมาเป็นกลอนให้ลองฟัง ถ้าเจ้าอยากสบายเป็นเจ้าเป็นนายเด้อคำ เลือกทางที่เดินสิ่งที่เผชิญในชีวิต ในวันที่แม
ทุกค่รั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู
พ่อกับ้แม่เหนื่อยมาก
ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล
เข้ากับชีวิตใครหลายๆคนตอนนี้เพลงนี้
แล้วถ้าใครจะว่าลูกไม่ได้แค่
สร้างมาจากชีวิตตัวจริงเลย
มันคงไม่มีความหมาย ถ้าใบปริญญาได้มาแล้วแม่ไม่อยู่ ลูกไม่ได้ดีเลยสักทางชีวิตก็ไม่เอาไหนเอาความฝันเขียนไปในเพลงว่าสักวันเราต้องสบายความจนเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่เคยอายว่าเป็นแค่ลูกชาวนา
บ่มีใบปริญญาอีแม่สิอายไผบ่เลือกทิ้งความฝันเพื่อจะมาดูแลต่อ ถึงจะเหนื่อยไม่เป็นไรลูกสัญญาจะไม่ท้อ อยากให้สบายบั้นปลายชีวิต
ฟังเด้อฟังแม่สะก่อนคันเจ้าเหนื่อยก็มานอนแม่สิก็ไม่เจ้ารับถึงเป็นจังใด แม่ก็ยังหัก เด้อลูกเอ้ยต้นทุนชีวิตเราต่างกันลูกมีฝันจงทำไปแม่จะคอยเป็นกำลังใจ เด้อ
เขาชีวิตขนาดนั้นแบบ
ทำสิ่งลูกรักให้ดีเถิด คงไม่เป็นไรไม่มีใบปริญญา คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ลูกจงตั้งใจทำไปให้ถึงฝัน แม่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่วัน ร่างกายแม่นั้นก็แก่สลาเด้อ แต่ก่อนตายแม่ก็อยากจะเห็นในวันเจ้า
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้เล็กและเปลี่ยนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
เข้าใจความหมายเลยเพลงเนี่ย ใครหลายคนเขาได้ฟังแบบ น้ำตาไหลเลยเนาะเพลงเนาะ จบลงไปเนาะสำหรับผลงานเพลงทุกครั้งที่ถาม กำลังมาแห้งเนาะช่วงนี้เนาะเพลงนี้เนาะ เอาลงในวันที่2เดือน กรกฎาคมเนาะหรือว่ากรกฎาคม ยอดวิวมาตอนนี้ก็ได้1อาทิตย์แล้ว ได้ยอดวิวอยู่3ล้านกว่าเนาะโอ้ถึงว่า ดังเติบแล้วเพลงนี้แบบเข้ากับชีวิตภายหลายๆคนเนาะเพลงเนาะ แต่ว่าตีความหมายได้เลยว่า มีคนอยู่เบื้องหลังคือพ่อแม่เฮาเนาะ อันบ่ว่าเฮาเพิ่นสิทุกข์สิจนส่ำใดก็ หาเงิน เพิ่นหาเงินให้เฮาใช้เนาะถึงว่าสิทุกข์ส่ำใดก็ให้เฮาได้เรียนหนังสือได้ร่ำได้เรียน เฮามีอนาคตที่ดีเพื่อสิให้เฮาหวังเป็นเจ้าเป็นนายในมื้อหน้าต่อไปเนาะจั่งสิบ่ได้ทุกข์คือเพิ่นเนาะ ฉะนั้น เฮาอยู่เบื้องหลังเฮาผู้ อันนั้นผู้ได้ร่ำได้เรียนเฮาก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจเฮ็ดให้มันดีที่สุด ให้ถึงกับที่เพิ่นได้ส่งเฮาเรียนเนาะเพื่อเพิ่นสิได้เลี้ยงเฮามาใหญ่ส่ำนี้ก็ถึงว่าหมดข้าวเป็นเท่าใดเล้าแหละ เดี๋ยวเฮาสิได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นง่าย กว่าเฮาสิมาฮอดจุดนี้ก็ถึงว่า สะท้อนให้รู้ว่าเข้าใจ แบบว่าให้รู้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเพลงนี้เนาะเข้ากับชีวิตหลายๆคนแล้วก็แต่งมาโดยชีวิตตัวจริงจาก ตัวจริงเลยเนาะจากประสบการณ์ล้วนๆเลยแบบ ความหมายเพลงนี้ เฮ็ดให้เราเข้าใจได้ว่า เราต้องเกิดมาคนเราเกิดมาต้องได้สู้ชีวิตต่อไปเบิ่งว่า สิมี คน อยู่ทางหลังให้บ่หรือว่าผู้ใดที่สู้ไปคนเดียวก็ จั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ เฮ็ดทำให้ดีที่สุดในมื้อนี้เนาะ เพลงนี้เนื้อหาก็ยังก็จบลงไปเพียงเท่านี้เนาะ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี